Manneken Pis นะครับ Manneken Pis นะครับ อันนี้เป็นรูปปั้นเด็กแอ่นตัวยืนฉี่นะครับ เป็นสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นแลนด์มาร์กก็ได้นะครับของกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับ Manneken Pis เป็นรูปปั้นเด็กแอ่นตัวยืนฉี่นะครับที่มีเรื่องเล่าว่าเด็กได้ไปฉี่นะครับเพื่อดับไฟนะครับทำให้ไฟไม่ไหม้ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับ จาก Manneken Pis นะครับ เราก็จะเดินเท้านะครับไปที่ Notre Dame du Sablon นะครับ ก็คือเป็น Church of Our Lady of Victory at the Sablon นะครับ เป็นโบสถ์คาทอลิกสไตล์โกธิกสมัยศตวรรษที่ 15 นะครับ ตั้งอยู่ในย่านเก่าแก่ของบรัสเซลส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ซาบรอนนะครับ ชื่อเต็มก็คือ Notre Dame du Sablon นะครับ หรือ Church of Our Lady of Victory at the Sablon นะครับ อันนี้เป็นโบสถ์ซาบรอนนะครับ แล้วก็เป็นโบสถ์คาทอลิกสไตล์โกธิกนะครับ ที่ตั้งอยู่ในย่านเก่าแก่ของกรุงบรัสเซลส์นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในของโบสถ์ซาบรอนนะครับ แถวแถวโบสถ์นั้นก็จะมีร้านขายร้านพวกคาเฟ่นะครับ ขายพวกขนมหวาน ขายพวกเค้กนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของโบสถ์นอตเตอร์ดามดูซาบรอนนะครับ เป็นโบสถ์สีเทาขาวนะครับ หน้าต่างเป็นกระจกสีสวยงามนะครับด้านใน ส่วนนี้เป็นสวนสาธารณะแถวแถวโบสถ์นี้นะครับ โบสถ์ซาบรอนนะครับ อันนี้เป็น Church of Our Lady of Victories at the Sablon นะครับ เป็นโบสถ์หนึ่งที่เราได้เข้าไปด้านในแล้วก็ถ่ายรูปด้านนอกนะครับ ของกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับ จากโบสถ์ซาบรอนนะครับ เราก็จะเดินเท้านะครับต่อไปยังจัตุรัสเพลสโรเยลนะครับจัตุรัสเพลสโรเยลหรือว่าคงนิงสเปรอินนะครับ อันนี้เป็นจัตุรัสเพลสโรเยลนะครับของกรุงบรัสเซลส์นะครับ จากจัตุรัสนะครับเดินเท้าไปไม่ไกลก็จะไปเจอกับ Palais Royal de Bruxelles นะครับหรือ Royal Palace of Brussels นะครับเป็นพระราชวังหลวงของกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับตามรูป